สวัสดีครับ ผมกรดชนพสุดนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นผู้บริหารบริษัท M Point Express นะครับ หรือภายใต้แบรนด์ Point Express ของเรานี่เองนะครับ ปัจจุบันนะครับเราดำเนินกิจการมาแล้วถึง 2 ปีนะครับ เราก่อตั้งมาในช่วงปี 2563 นะครับ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่โควิดนะครับเข้ามาช่วงแรกๆเลย ก็ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตมากๆครับ เพราะว่าหลายๆ คนนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยครับ ไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ โดนพักงานหรือว่ากลับไปทำงานที่บ้านอย่างนี้ครับ ช่วงนั้นเองผมก็ยังขายของออนไลน์นะครับ ก็มียอดส่งพัสดุนะครับวันละ 40 ชิ้นบ้าง 50 ชิ้นบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ขายดีนะครับ ก็มียอดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็เลยนะครับมองเห็นช่องทางและโอกาสนะครับ ที่จะนำบริการตรงนี้ครับมาสร้างอาชีพให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด -19 นะครับตอนนั้นเพื่อให้สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ โดยที่ลงทุนไม่สูงมากนะครับ และการเป็นตัวแทนกับ Point Express นะครับยังช่วยนำบริการต่างๆของเราครับให้เข้าถึงทุกชุมชนนะครับ เพื่อได้ใช้บริการนะครับ และทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นครับตอนนี้ Point Express ของเรานะครับ ก็มีบริการค่อนข้างหลากหลายและก็มากมายนะครับ ไว้คอยบริการที่หน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการรับส่งพัสดุนะครับ หรือว่าบริการ drop off นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถนำพัสดุนะครับมา drop ที่หน้าร้านของ Point Express ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีบริการนะครับที่เป็นพรบนะครับ ประกันภัยประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ยังมีบริการสินเชื่อเงินด่วนนะครับ แล้วก็ยังรวมถึงบริการอื่นๆนะครับ หรือว่า product อื่นๆ อีกมากมายที่อยู่ภายใต้เครือสบายเทคโนโลยีนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ Point Express ของเราเองนะครับ ได้เข้ามาอยู่ภายในเครือสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับ จึงอยากบอกกับทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาธุรกิจหรือว่าอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเป็นธุรกิจหลักหรือธุรกิจเสริมนะครับ หรือว่านะครับท่านที่อยากจะร่วมงานกับ Point Express ของเรานะครับ มั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าเรานั้นมีประสบการณ์มากพอที่จะดูแลทั้งคู่ค้าและก็ตัวแทนทุกสาขาทั่วประเทศ Point Express ของเราครับ และ Point Express นะครับ เรายังมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับทุกช่วงสถานการณ์และเวลานั้นๆนะครับ เพื่อให้ Point Express นั้นคือจุดบริการที่เข้าถึงง่าย และทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นครับ